ดาราสาวปู มัณฑนา กำลังกลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง หลังโพสต์ขายบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีในกรุงเทพ ผ่านโซเชียลมีเดียด้วยราคาสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท โดยทรัพย์สินชิ้นนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงว่า เป็นหนึ่งในย่านที่มีมูลค่าสูงสุดของกรุงเทพ ได้แก่ย่านซอยทองหล่อและพระรามสี่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของแหล่งธุรกิจและสไตล์ และการคมนาคมที่สะดวกสบาย ด้วยศักยภาพของที่ตั้งที่ตอบโจทย์ทั้งการอยู่อาศัยและการลงทุน โพสต์ประกาศขายดังกล่าวจึงได้รับความสนใจจากทั้งผู้ที่ต้องการซื้อเพื่ออยู่อาศัย และนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่มองหาโอกาสการลงทุนระยะยาว ปู มัณฑนาได้โพสต์ภาพโฉนด และข้อมูลเบื้องต้นของทรัพย์สิน พร้อมข้อความเชิญชวนให้ผู้สนใจ ดี เอ็ม เพื่อรับรายละเอียดเพิ่มเติม โดยเธอยังเปิดรับนายหน้าและพร้อมจ่ายค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่สามารถเชื่อมต่อการขายกับผู้ซื้อที่สนใจได้ ซึ่งเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจสำหรับนายหน้าและนักลงทุน โดยเธอได้เขียนข้อความในโพสต์ประกาศขายว่า ประกาศขายบ้านพร้อมที่ดินซอยทองหล่อ ทำเลดีใจกลางเมือง ใกล้โรงเรียน โรงพยาบาล ห้าง สนใจ ดี เอ็ม และฝากเบอร์โทรศัพท์ เพื่อนัดคุยรายละเอียดกับเจ้าของบ้านโดยตรง รับนายหน้าเจ้าของมีค่านายหน้าให้ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อความดังกล่าวได้สร้างความตื่นเต้น และความสนใจจากแฟนคลับและคนในวงการอสังหาเป็นอย่างมาก การประกาศขายที่ดินในครั้งนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์หลากหลาย บางคนแสดงความสนใจถึงโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของที่ดินใจกลางเมืองอย่างนี้ ในขณะที่บางคอมเมนต์เสนอแนะให้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับที่ตั้งและรายละเอียดการประเมินทรัพย์สิน ซึ่งอาจช่วยสร้างความมั่นใจแก่ผู้ซื้อได้มากขึ้น เนื่องจากข้อมูลบางส่วนที่สำคัญถูกเซ็นเซอร์หรือปกปิดไว้ เช่นรายละเอียดของทรัพย์สินที่ชัดเจนและตำแหน่งที่ตั้งที่แน่นอน อย่างไรก็ตามปู มัณฑนายังไม่ได้ตอบรับต่อข้อเสนอแนะเหล่านี้ แต่เปิดเผยว่าผู้ที่สนใจสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม และนัดเจรจากับเจ้าของโดยตรงผ่านการ ดี เอ็ม ในโซเชียลมีเดีย ซึ่งเป็นการรักษาความเป็นส่วนตัวของทั้งผู้ขายและผู้ซื้อในระดับหนึ่ง ที่ดินที่ถูกประกาศขายตั้งอยู่ในซอยทองหล่อและย่านพระรามสี่ ซึ่งถือเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงสุดของกรุงเทพในปัจจุบัน ด้วยทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้แหล่งสำคัญ เช่นโรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร และโรงเรียนมาตรฐานสากล ทำเลนี้จึงมีความต้องการสูงในตลาดอสังหา และมีราคาที่ดินสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ย่านทองหล่อเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นที่ตั้งของแหล่งความบันเทิง และไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายมีร้านอาหารชื่อดัง สถานบันเทิงหรูและศูนย์การค้าไฮเอนด์มากมาย นอกจากนี้ยังเป็นย่านที่มีการพัฒนาต่อยอดโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมอย่างต่อเนื่อง เช่นรถไฟฟ้า บี ที เอส ทำให้ผู้พักอาศัยสามารถเดินทางเชื่อมต่อกับพื้นที่อื่นๆ ในกรุงเทพได้อย่างสะดวกสบาย ด้านย่านพระรามสี่นับเป็นอีกทำเลที่มีศักยภาพสูง ทั้งด้านการเป็นศูนย์กลางการค้าและเศรษฐกิจ พระรามสี่เต็มไปด้วยสำนักงาน อาคารพาณิชย์ ศูนย์การค้าและโครงการอสังหาระดับไฮเอนด์ใหม่ๆ ที่ดึงดูดทั้งนักลงทุนและผู้ที่ต้องการบ้านพักอาศัยในย่านเศรษฐกิจ บวกกับโครงการพัฒนาของภาครัฐและเอกชนที่เข้ามาช่วยเสริมสร้างความเจริญของย่านนี้ ทำให้พระรามสี่เป็นหนึ่งในทำเลที่ดินที่ได้รับความนิยมสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มนักลงทุนที่มองหาการเติบโตในระยะยาว ในส่วนของนายหน้าที่ปู มัณฑนาเปิดรับนั้น มีการเสนอค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเชื่อมต่อระหว่างผู้ขายและผู้ซื้อ ซึ่งนับเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจในวงการอสังหาริมทรัพย์ เพราะค่านายหน้าดังกล่าวอาจนำมาซึ่งรายได้ที่สูง หากสามารถปิดการขายได้ เนื่องจากมูลค่าการซื้อขายถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท สำหรับนายหน้าอสังหา ที่มีเครือข่ายและความเชี่ยวชาญในทำเลนี้ โอกาสในการทำกำไรจากค่าคอมมิชชั่นครั้งนี้จึงมีความน่าสนใจเป็นพิเศษ นอกจากการประกาศขายผ่านโซเชียลมีเดียแล้ว ปู มัณฑนายังได้โพสต์ข้อมูลเพิ่มเติมใน ไอ จี Story เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้ติดตามของเธอได้เห็น โดยมีการระบุเพิ่มเติมว่าเป็นการฝากขายบ้านพร้อมที่ดิน และสามารถพูดคุยโดยตรงกับเจ้าของได้ ทั้งนี้คาดว่าการรักษาความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวในการเจรจาโดยตรงกับเจ้าของทรัพย์สินเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ ที่ช่วยดึงดูดผู้ซื้อที่ต้องการความมั่นใจในการซื้อขาย โดยเฉพาะเมื่อเป็นการซื้อขายอสังหามูลค่าสูง การประกาศขายที่ดินทำเลทองในครั้งนี้ได้รับการติดตามจากทั้งวงการอสังหา และนักลงทุนที่กำลังมองหาพื้นที่ศักยภาพสูงกลางเมือง เพราะโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของที่ดินในย่านซอยทองหล่อและพระรามสี่นั้นมีไม่บ่อยนัก โดยเฉพาะในปัจจุบันที่มีการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ราคาที่ดินและอสังหา และทำเลนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในอัตราที่สูง และถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในอสังหาใจกลางเมือง คงต้องติดตามกันต่อไปว่าการขายบ้านและที่ดินของปู มัณฑนา จะประสบความสำเร็จภายในเวลาอันรวดเร็วเพียงใด ในยุคที่การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์กลางเมืองกำลังเป็นที่จับตามอง และตลาดที่ดินทำเลทองในกรุงเทพ ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง